ใหม่ Isuzu D-Max X Series
เอาละค่ะ พี่กอล์ฟค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งเชฟรับเชิญของทางร้านใช่ไหมเอ่ยให้พี่กอล์ฟแนะนำอย่างเป็นทางการดีกว่า
ผู้ช่วยศาสตราจารย์กอบแก้วนาถพินิจนะครับ อาจารย์เป็น อาจารย์มากว่า 30 ปีใช่ไหมอาจารย์
โอ้ 30 ปีเลย
นะครับถือว่าเป็น บุคคลสำคัญ สำหรับการรักษาอาหารไทยไว้ให้อยู่คงยงคงกระพันกับเรา
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะอาจารย์
เมนูวันนี้มีแจ้งว่าปลาดุกฟูแล้วก็แกงกระดูกหมูใส่หน่อไม้ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นเมนู ที่ขึ้นชื่อของทางร้านค่ะ
แซงทำไมต้องชื่อแซงว่าปลาดุกฟูทำไมต้องแซงด้วยอาจารย์
อ๋อ ทำไมก็คือ
เออ
ไม่ใช่ของจริงค่ะเพราะว่าเจ้านายเนี่ย
ครับ
จะมาทานไตปลา ยำเหมือนเราเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีก้างไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เหรอมีกลิ่นก็ไม่ได้เลยเหรอคะอาจารย์
มีกลิ่น คือกลิ่นอย่าฉุนมากอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นเสแสร้งก็เลยต้องใช้กะปิ
อ๋อ อ
ที่เผาแล้วแทนใส่พอเป็นเหมือนกลิ่นไตปลานิดๆนะคะ
ื ม อื
อ๋อ
ค่ะ
เพราะนั้นคือแซงว่าเป็นแซงเป็นไตปลา
ม ก็เลยแซ ง
เราก็จะเริ่มด้วยกะปินะคะสักประมาณช้อนชาค่ะ
อ่า หนึ่งช้อนชานะคะ
ค่ะ แล้วละลายกะปิกับน้ำส้มซ่า ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะส้มซ่า
ค่ะประมาณค่ะ น้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาวอันนี้มะนาว
ค่ะ มะนาวค่ะช้อนโต๊ะหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ให้เข้ากัน
ค่ะ คนให้เข้ากันอันนี้น้ำมะขามเปียก
อ่า
แล้วก็น้ำตาลทราย เราก็จะใส่กุ้งค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเองค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนค่ะ พริกค่ะ พริกขี้หนูซอยอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะสักช้อนโต๊ะหนึ่ง
แอบขออนุญาต
ผิวซ้ำซ่าเลยครับ
ผิวส้มซ่าสักครึ่งช้อนชานะคะค่ะแล้วเหลือรสเค็มช้อนชาหนึ่งก็น่าจะพอ หัวหอม
อาจารย์ค่ะเคยได้ยินมาว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าจะแบบเลือกวัตถุดิบนี่ต้องมีแหล่งว่าจะต้องมาจากที่นี่ที่นี่ที่นี่แล้วมีการคัดเป็นชิ้นๆแบบทีละข้าวทีละเม็ดพริกทีละเม็ดอะไรอย่างนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
มเหสีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ย
ค่ะ
เป็นห้องเครื่องและก็เป็นต้นเรื่องที่ให้เราได้เรียนกาบเหชมเครื่องข้าวหวานเนี่ย
หอมยี่หร่า
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยนะเนี่ย
รสร้อนแรงชายใด
<laughs>
ได้กลืนแกง
ได้กลืนแกง
แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา
แรงให้ โอ้
โอ้
ยเสน่ห์ไป
เนี่ย
รู้ด้วยนะ
แบบ ที่ไม่มีเลย
พอรู้ด้วย <laughs> รู้ด้วยนะคุณแหวนใช้ได้ใช้ได้โอเค
ห้องนอนได้อย่างเดียว โอ้
ค่ะ
ค่ะเป็นที่มา
ท่าน ทำเป็นที่มาท่านทำเวลาท่านทรงทำอาหาร ให้ทรงเสวยเนี่ยท่านจะมาตัดพริกขี้หนูดูเนี่ยแล้วเอามาดมดูว่าหอมไหมไม่หอมก็ไม่เอา
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ
ดูเขาหั่นใบมะกรูดสิคะนี่คือใบมะกรูดที่หั่นและได้รับเรียกได้ว่าอาจารย์โอเคต้องเป๊ะมากลองดูดิฉันหั่นอาจารย์ร้องไห้
ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ตักใส่
อืมอ่ะ
Possible
นี่ค่ะ แต่งหน้าค่ะ ใบมะกรูด ผักชี แล้วก็พริกแดงค่ะ
พริกแด ง
อันนี้ใส่นี่นะคะเอาไอ้ฝอยๆลงก่อนนะไอ้นี่เป็นชิ้นๆโตๆข้างบนค่ะจะได้ชิ้นสวยๆวางเลยค่ะ
อ๋อ วางตรงนี้นะ
โอ้โหสวยงาม
นี่เมนูที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มาถึงเมนูที่สองนะคะตอนนี้ก็สลับตัวภรรยาให้สามีไปพักภรรยาจะ
ค่ะ
อาสามาทำแทนนี่ก็จะ
มาเป็นลูกมือ
มาเป็นลูกมือเมนูที่สองของเราคืออะไรเอ่ย
แกงแดงกระดูกหมูใส่หน่อไม้ค่ะ หัวกะทิค่ะ3
จาน
ทัพพีก่อนนะคะ
สอง
3ค่ะ ไอ้สีแดงๆเนี่ยของกะทิสีพริกของน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่รอบๆขอบๆเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะเป็นขี้โล้
ฮะ
ฮะ
<laughs> อันนี้เป็นศัพท์โบราณนะคะว่าขี้โล้ขี้โล้คือลักษณะของกะทิที่มัน มีมันนิดๆแล้วก็มันจะข้นๆค่ะมันเป็นเหมือนกับหัวกะทิที่เป็นก้อนๆอยู่อะค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วอ๋อแล้วเดี๋ยวขอพริกแกงนะคะ
นี่คือขี้โล้ในตำนานที่อาจารย์ว่า
ค่ะ ค่ะ
ขี้โล้
ค่ะ
สีกัญญาคนจนขี้โล้ขึ้นโอ้โหฉันภูมิใจในตัวเธอ
เย้
มาก
Give me five
ไอ้ยา
เราก็เอากระดูกหมูผัดค่ะกระดูกหมูนี่เราไปต้มซะก่อนค่ะเพื่อให้กระดูกหมูนุ่มถ้ามาแกงสดๆเลยไม่ได้ค่ะ น้ำปลาช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ
อุ้ยหอมค่ะ
หอมไหมคะ
หอมมากค่ะ
หอมมากค่ะเสร็จแล้วก็หน่อไม้ค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวไปนิดนึงให้เข้าเนื้อเข้าน้ำหน่อยนึงค่ะ
ค่ะ อุ้ย
นี่คือน้ำตาลปี๊บใช่ไหมเอ่ย
ค่ะน้ำตาลปี๊บ
คือให้ใส่ได้บ้างแต่ว่าจะไม่ใส่เยอะ
ไม่ใส่มากค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เดี๋ยวฉันชิม
เราก็จะขยี้ใบนี้ใส่นิดนึง
เห็นไหมเขาพิถีพิถันปราณีตนะ
เนี่ยนะคะหอม ค่ะ
ปี๊ดมาก
ค่ะ ก็เสร็จค่ะ
เมื่อกี้ถามอาจารย์ค้างไว้นิดนึงว่า
ค่ะ
อาหารชาววังกับอาหารโบราณนี่คือเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่าคะหรือว่ามีข้อแตกต่างกันยังไงเอ่ย
อาหารชาววังนี่ก็คือมาจากในวังอะนะฮะทีนี้ตำรับในวังต่างๆเนี่ยมันก็โบราณอะ ไม่รู้จะว่าไงโบราณอย่างเช่นแกง ไก่ใส่เครื่องถมอย่างเงี้ยอย่างที่เราทำวันนี้
อืม
ค่ะ แกงไก่เนี่ยเป็นแกงโบราณที่เรามีแกงเขียวหวานทีหลังนี่แกงเก่า
อื
ค่ะ อันนี้ทำไมแกงอาหารโบราณในวังจึงมาออกมาเป็น
มค่ะ
อาหารข้างนอกอันนี้น่าสนใจเพราะว่า
อืม
คนที่อยู่ในวังนะคะเขาออกมาแต่งงานกับคนข้างนอก
ค่ะ
ก็นำความรู้เหล่านั้นนะคะความพิถีพิถันความละเมียดละไมเหล่านั้นนะติดตัวออกมาแล้วก็มาทำอาหารข้างนอก
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ ทำให้อาหารไทยเนี่ย แพร่ไปในวงกว้าง
อ้าวคุณพี่ก๊อฟสาม
อ้าวี
สามีไม่ได้เรียกสามีนะคะสามีของคุณศรีกัญญานี่ดูฝีมือ
จ้า <laughs> ฮะ โอ้โห
คุณปอทำดิฉันมีหน้าที่แค่เอากระดูกหมูใส่อย่างเดียวนี่นางแบบ
เห็น เห็นอยู่ไกลๆ เห็นอยู่ไกลๆ ต้องชิมแน่เลย
ต้องชิม
นางบอกว่าเคี่ยวเองนางตักใส่เอง
บอกว่าอร่อยมากว่างั้น
นี่
อร่อยมาก
นะ
อร่อยค่ะ
เลย
อื้อหือสองสาวทำให้เนี่ยไม่ชิมได้ไง
เราสองคนการันตีว่าอร่อย
ใช
ต้องชิมหน่อย่นะ
นะนี่สามสาว
สามสาวมีอีกหนึ่ง
<laughs> สามสาว นี่
ยกเว้นสาว
สาวตรงนี้
สาว
ยกเว้น
ด้วย
ควบคุม
สาวนี่
โอ้ แหมอะไรอย่างงี้นะคะอยากจะให้อาจารย์ฝากนิดนึงถึงเรื่องของอยากจะให้คนรุ่นใหม่ช่วยกันสืบสานตำนานอาหารไทยโบราณแล้วก็ที่สำคัญเลยเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาสัมผัสความปราณีตพิถีพิถันในการปรุงอาหารไทยแบบต้นตำรับดั้งเดิมแท้ๆของร้านชิงช้าชาลีแห่งนี้ค่ะ
อย่างเช่นตำรับไทยโบราณอย่างตะกี้เราก็เห็นนะฮะแค่เครื่องแกงอันนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เครื่องสมุนไพรไม่พอเรายังมีเครื่องเทศมาประกอบอีกทำให้เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
อยากจะบอกว่าเวลาชิมอาหารไทยมันมีมิติ
มาก
มีมากกว่ารสเผ็ดหรือรสเค็มหรือรสอะไรมันมีทุกรสอยู่ในจานเดียวกัน
ใช่ใช่
ประเพณีวัฒนธรรมของไทยเนี่ยเป็นที่ที่ มันน่าจดจำแล้วน่าเก็บรักษาไว้มากที่สุดทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ
อืม
อาหารทุกชนิดกว่าจะได้มาแต่ละจานเนี่ยมีคุณประโยชน์มีความละเมียดละไมมีความพิถีพิถันยังไงเราอยากให้บางครั้งมีเวลาหยุดนิ่งๆแล้วกลับไปทบทวนดูว่า
อืม
เรามาจากไหน แล้วอะไรที่สำคัญแล้วอะไรที่ทำให้เราเป็นเรา
อืม โอ้โหวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์กอบแก้วนาถพินิจนะที่วันนี้ก็มาสาธิตวิธีการทำอาหารไทยโบราณให้เรานะคะได้ชมกันขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณ
อาจารย์
ขอบคุณค่
ครับ
ได้รับความรู้ไปเยอะด้วยวันนี้สนุกมากทำให้รู้สึกอาหารไทยแต่ละจานได้มีคุณค่ามากๆเลย
ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาก
แหมพูดแล้วอยากชิมแล้วขออนุญาตไปชิมอาจารย์จะชิมด้วยกันไหมคะหรืออาจารย์
ค่ะยินดีค่ะเชิญค่ะเชิญ
ช่วงหน้าไปชิมอาหารฝีมือของแหวนและปอ รวมทั้งเมนูเด็ดสำหรับฤดูร้อนของร้านชิงช้าชาลี จะอร่อยถึงพริกถึงขิงขนาดไหน อีกสักครู่เดียวค่ะ